เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้เมย์ได้เอาควายมาส่งนะลูกค้า
คือเก่าเนาะ
มีการสื่อสารผิดพลาดนิดหน่อยนะคะลูกค้าสั่งควายเก้าตัวเมรีเอามาให้เจ็ดตัวลูกค้า
ไปเตียงคุณห้อง
เบ้าไปเบ้ามาก็ลืมเนาะยุ่นี่ก็ได้คุณพ่อยุ่นี่ละ
เราไปศาสตร์มามาศาสตร์ไม่ไม่ใช่
ใช่ไปเอาสารนั่นไป
ไปเมย์พาเดินไปดูควายนะคะ ทุกคน
เอาสาร
ขายจริงส่งจริงไม่ต้องไม่เก็บเงินปลายทางเออมาเก็บเงินปลายทางนะคะไม่ต้องเก็บเงินมัดจำนะลูกค้านะ บาทเดียวก็ไม่ได้เก็บมัดจำลูกค้าจ๋า ยางลงเอาเอาควายลงมากลางทงเบิดแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะทุกคน เป็นเพศเมียหมดเลยนะคะ เป็นเพศเมียหมดเลย อ่ะ
เอา คือลอตเตอรี่เนาะ
<laughs>
นายหลาย
โอเคค่ะ
นายแต่พ่อ
คุณพ่อสัมผัสในจักหน่อยค่ะ
เอา
คุณพ่ออันคุณพ่อสั่งเมลี่นี่คุณพ่อได้โอนเงินมาจำจักบาทบ่
บ่บ่ได้โอนจักบาทเลย
อืม
ว่าให้มาส่ง แล้วก็มาจ่ายกันอยู่ที่รถ
จ้ะมาอีมาอีหลีบ่บัดนี้
หมดทุกบาท มาอีหลีเลยบัดนี้
มาอีหลีเห็นอีหลีเลยเนาะ
เห็นอีหลีเลยนี่
จ้ะ
ตามตามที่เบิ่งไว้ล่ะกล้วยก็ได้เห็นหมด
จ้ะ
ตามที่เบิ่งไว้ทุกตัวเลย
จ้ะ ผิดตั้งแต่ว่าอันถ้าเว้าเล่นกันโพด <laughs>
เออเว้าเล่นกันหลายก็เลยผิดพลาดอยู่สองตัวเดี๋ยวมาให้เรา
ผิดพลาด เพิ่นสร้างเก้าโตพี่น้องมันสร้างเก้าโตหนูอะนะเข้าใจว่าเพิ่นสร้างเจ็ดโตเพราะว่าที่แรกเพิ่นสร้างเจ็ดโต ว่าตอนนี้เพิ่นก็เลยเพิ่มเป็นเก้าโตแต่ว่าหนูนั่นลืมบัดเนี่ย ผู้เอาขึ้นบัดเอาขึ้นบ่ครบบัดเนี่ยบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวกลับไปเอามาให้ใหม่ค่ะ
ตีครับไปว่าให้ครับตีครับไปว่าให้อืมอืม
เดี๋ยวมาใหม่คือเรา
เดี๋ยวไปเอามาใหม่ค่ะเป็นเป็นแม่ม่านกับแม่สาวคือเก่า
อืม
แต่ว่าตัวนั่นสิอยากน้อยก็มูนิดนึงมันมาตัวน้อย
จ้ะ แม่นค่ะตัวนั้น
ลูกค้าพอใจเดี๋ยวจ่ายกันไปก่อนเลยเดี๋ยวเอา ที่หลัง
<laughs> จ้ะ
ดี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 
เดี๋ยวพี่น้องถามเบิ่งเด้อสิเก็บเงินนั่นอยู่กลางทงกลางหน้าให้เบิ่ง
เอาสดสดอยู่กลางทงเลย
เอาสดๆจ้ะเอาสดๆเอาสดๆบรรยากาศสดๆค่ะ
อ่าพี่น้องกระไร พี่น้องกระไรวะสิ
จ้ะพี่น้องหลายๆจ้ะ
ช่วงตอนเช้าเลยตอนเช้าสดๆ
จูเสียจะเฝ้าบ่
ดึงดึง
อ่า
เอาเอา
จ้ะ
ใจกันงามๆเงินเฮา
สเมียนมาแม่สเมียน
นับกันจั่วๆเลย
สเมียนมาแม่ค่ะสเมียน
อืม
ไปแม่ค่ะ
มา
เดี๋ยวไว้ขอมา ขอมาขอมามานั่ง
รับทราบรับเงินกัน
นั่งอยู่ น้ำกัน
เงินมาหน่อยบาท
นี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
กลางป่าจ้ะเก็บอีหลี
กลางทุ่ง
นั่งนั่งนั่ง
นั่งเลยบ่นั่งกัน
กลางให้กลางหน้าพ่อกันอยู่ไสนับกันอยู่หันละจ้ะ
เห็นแล้ว แม่เจ้าของลอยไปนี่ก็ลอยไปมอง
ผมบ่นับดอกเพราะว่าธนาคารมันดีด
นับเอา
<laughs>
นับมาแล้วเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
นี่ธนาคารดีดมันละกับ
ลูกกินเนี่ย
นับ
เอา
จากกิน
อยู่คนละ
มานั่ง
แต่แหลกโคบขึ้นไหน
โอ้ยมือลื่นเลย
ผู้นับแล้วนับบ่พอ
นับบ่ได้ดอก
มานั่ง
เพราะว่าดีดเงินออกจากธนาคาร
อืม เงินสดๆร้อนๆเลย
อ่าแล้วเขาเครื่องเลยนะฮะ
โดนโดน ใช้ประโยชน์นะ
วิวงามเนาะ
โอ้ยมือมือมันน้ำบาดเลย
นี่พี่น้องกินยาดีดี
บ่อยแล้ว
สิได้กลับไปเอาแม่ม่านมาให้เพิ่นได้พี่น้อง
ไล่ก็บ่ให้แตะเด้แต่ถึงเงินบ่ได้
เออกูมือนี่มันอันตรายไปที่อันตราย
อันตรายทุกด้าน นับเอาเลย
นี่น้ำมาใส่ยังไง เอาเอานับเนี่ย
อืม เจ้าของเพิ่นนับเอาโลดเจ้าของเงินเพิ่นน่ะ
นับใส่กล้องหน้าก็ได้นะ
เออมือมือมือก็สิใช่อยู่
เจ้าของงัวเจ้าของกล้วยเพิ่นนั่นน่ะ เงินเขาออกจากธนาคารอยู่แล้ว
เขามันใจว่าพ่อละ
อืม
เพราะว่าเขาดีตามเครื่อง
อืม เออเขาดีตามเครื่อง
นั่นล่ะ
มีแต่เพิ่นนั่นแหละว่าสิพ่อว่าพ่อว่านั่นละ
เขามันเขามั่นใจตัวนั้น
ว่าเจ้าของเจ้าของไอ้ผู้
เออนั่น แม่นแล้วบาดนี้
เออนั่นน่ะมา
ค้าขายก็
นี่นับเอา
ใส่มือมึงดูบาดนี่ นั่น มามา
มันจัง มันจังแมน
นี่ข้องมัน
เอ อนั่นล่ะมัน
ไฟนั่นล่ะ
มันจัง
จังแมน กูมือมันต้อง ต่างคนต่างเก็บไว้กัน อันตราย
จุดเก่าโตจ้าจ้าโอเคค่ะ
เออก็
โอเคครับ
เก้าตัวนะครับไม่ใช่เจ็ดนะครับ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องหามาอีกสองตัว
สาธุคำนาคูณหลัง
สาธุสาธุทุกคนนะครับเด้อ ไป